สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำคลิปวิดีโอนะครับชื่อในช่วงว่า เปิดกล่องไม้ด่าง นะครับก็จะเป็นคลิปที่แบบจะ เวลาที่เราได้ต้นไม้มานะครับจากการเอฟในกลุ่มนู้นกลุ่มนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปนะครับเปิดกล่องไม้ด่างดูว่าในแต่ละคลิปเราได้น้องต้นอะไรกันมาบ้างนะเดี๋ยวเรา มาติดตามชมกันนะครับนะครับก็คือน้องที่เราจะมาทำคลิปวันนี้นะ ในที่ว่าเป็น EP หนึ่งนะครับเปิดกล่องไม้ด่างกับเทพไม้ด่างนะ นี่นะน้องมาในขวด น้ำหกลิตรแบบนี้ซึ่งแบบตัดต่อมาก็มองดูว่า แข็งแรงเหมือนกันนะ สำหรับอุปกรณ์การ packing ของเขานะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับว่าน้องจะเป็นต้นอะไร เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ป๊อปป๊อป อุ๊บ เทปกาวเขาเหนียวมาก คือเทปกาวเขาเหนียวหรือมีดผมไม่คมเนี่ย <laughs> เราต้อง ไม่ไม่ตำหนิของเราก่อนเป็นอันดับแรกนะเราต้องว่าเทปเขาเหนียวดีกว่าอ่า แกะออกให้หมด มามา นี่นะโอ้ ผมว่าน่าจะใช้เวลาพอสมควรนะ ซึ่งเทปกาวเขาเหนียวจริงๆเดี๋ยวผมหามุมก่อน มา ไหนดีตรงไหนดีตรงไหนดี เอาตรงนี้ละตรงนี้ละปุ๊บ ต้องระวังด้วยนะครับเวลาเราใช้มีดใช้อะไรนะ ข้อควรระวังนะครับเวลาเราใช้มีดเนาะเราอย่าหันคมมีดหรือปลายแหลมนะเข้าหาตัวนะครับเพราะเกิดมันเรางัดเรางัดแล้วมันหลุดนะมันจะมันจะวิ่งกลับเข้ามาหาตัวเราเนาะให้หันคมอย่างนี้ออกไปข้างนอกนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะทุกท่าน อ่า นี่นะเดี๋ยวนะหารอยต่อเทปก่อนแป๊บนึงงัดเอามาตรงนี้แหละ นี่นะครับอย่างที่บอกนะพยายามนะครับให้คมนะกับปลายแหลมๆของมีดนะหันออกนอกตัวแบบนี้เผื่อมันเกิดผิดพลาดอะไรมันจะได้ไม่วิ่งเข้ามาหาตัวเรานะ เดี๋ยว อืม บอกเลยนะว่ามาน้องที่อยู่ใน นี้นะเด็ดแน่นอนมันต้องถึงจะสมกับ จะมาหาเทพไม้ด่างท่านผู้ชม แค่ แค่เขาแพ็คมาเนี่ยผมก็ว่ามันสมแล้วที่จะมาหาเทพไม้ด่างนะ คือแพ็คมาดีมาก อ่าอีกสักปุ๊บ ซึบฮึบ ซึบฮึบอืม คือมีดนี้เราใช้หลายงานมากนะครับทั้ง เอ่อตัดยอดหั่นข้อหั่นหัวบอนสีคือโหเจ้าตัวนี้อยู่กับเรา มานานมากนะครับก็ ความคมอาจจะมีจังหวะที่มันลดน้อยลงมั่งนะ ก็เลยอาจจะทำให้มันช้าไปนิดนึงแต่ว่าเราจะพยายาม แกะน้องให้น้องปลอดภัยที่สุดนะ นี่นะ นี่นะ อ่าน่าจะหลุดออกมาแล้วปั๊บนี่นะท่อนบนออกมาแล้วนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะท่อนล่างมีอะไรไหมไม่มีไม่มี ไม่มีเราน่าจะยกขึ้นมาได้เลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวขอลองดึงก่อน แน่นครับแน่นแน่น ยังแน่นอยู่เดี๋ยว โอ้ อืมสงสัยเราจะต้องกรีดข้างล่างแล้ว แน่นมากดึงไม่ออกเลย นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตกันไกลเลยอ่ะ เงียบ เงียบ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 ดูสีมันจะทนเราได้ไหม เดี๋ยวอีกนิดนึงแล้วกันอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ เงียบ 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 อ่าอันนี้หลุดแน่ออกมาแน่นอน นะยังมีแบบ ลังกระดาษนะอีกชั้นหนึ่งนะ นี่ที่ป้องกันน้องนะ โหสรุปปลูก นะครับน่าจะลองก้นมาให้นิดนึงนะ สำหรับคนนะครับที่แบบขายต้นไม้เนาะอยากให้ ปิดตูดเข้ามานิดนึงแล้วกันวัสดุมันจะได้ไม่ร่วงลงเนาะ นี่นะ ป๊าบป๊าบป๊าบ ใครจะเปิดเผยตัวออกมาแล้วใช่ไหม ใกล้แล้ว เทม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 โหเนี่ย ทำซาวเองด้วยไม่ต้องง้อเอฟเฟกต์นะ เฮ้ยมันสวยมากครับมันแพรมออกมาแล้ว เพลมเพลมออกมานิดนึงแล้ว นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใบน้องปลอดภัยนะครับใบน้องปลอดภัยนะครับ อ่า นี่นะนี่นะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง อ่าพอจะรู้ไหมพอจะรู้กันไหมพอจะรู้กันไหม ว่ามันคืออะไร นะ นะบางคนผมว่าบางคนเห็นใบเนี่ยรู้ละ ส่วนที่ยังไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามารู้พร้อมกัน พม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  พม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 ไปไงต่อสาวนี้งงฮะ แหว อ้าว มาแล้ว และน้องต้นนี้ก็คือ ตึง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  นี่น้องก็คือกวักพระพรหมด่างว้าวเป็นไงครับสวยใช่ไหมสวยนะ นี่ตอนนี้คือเป็นไม้ตัวหนึ่งเลยนะซึ่ง ผมอ่ะกำลังหลงรักนางอยู่ เพราะนางมีแบบ นางมีเสน่ห์ซึ่ง ผมเป็นคนชอบกวักพระพรหมอยู่แล้วตัวธรรมดาซึ่งจะเคยเห็นผมนำมาเลี้ยงนำมาขายอยู่ มั่งนะแต่ตัวนี้คือด่างแล้ว สวยมากนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวนะครับเรามาแกะน้องให้ดีๆก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามา ทำความรู้จักกับ เจ้ากวักพระพรหมป่าด่างนะครับซึ่งมีชื่ออะไรมั่งวิธีการดูแลเลี้ยงดูแล้วก็วิธีการ เพาะขยายพันธุ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเราแกะอันนี้ก่อนแล้วเราจะมาคุยกันเรื่องนั้นนะท่านผู้ชมนะนี่เลย มีดจะไม่ค่อยคมจริงๆสงสัย คือตัดอันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าแล้ว นี่นะเดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะน้อง ด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะท่านผู้ชมนะผมอาจจะไม่ค่อยได้มองกล้องจ้องตากับท่านผู้ชมนะเพราะผมต้องดูน้องก่อนแป๊บนึงโอเคนะไม่งอนกันนะจ๊ะ อ่า ก็เรียบร้อยดีน้องปลอดภัยนะครับนี่นะให้ดูความสวยน้องเลยทีละใบ อย่างนี้เลยนะครับบอกเลยว่าสวยมาก สวยจน เธอทำให้ใจของผมละลายละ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 ลายลองได้แค่นี้ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้อง กวักพระพรหมด่างกันนะครับ อ่าครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราหลังจากที่เราแกะกล่องไม้ด่าง EP หนึ่ง ไปแล้ว ก็เจอกับน้องนะ กวักพระพรหมปะเอ้ยกวักพระพรหมด่างนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าพืชชนิดนี้นะครับ เจ้าน้องต้นนี้นะ ว่าเป็นมายังไงกันนะครับอ่าก็คือน้องมีชื่อทางวิทยาศาสตร์นะครับว่า Schismatoglottis นะ เอส พี นะครับ อยู่ในตระกูลอาราแค หรืออาราเคียนะครับ บางคนอ่านอาจจะอ่านไม่เหมือนกันนะ ต้องบอกก่อน คือกวักพระพรหมเนี่ยครับ มันจะมีอยู่สองชนิด คือ กวักพระพรหมใบยาว ซึ่งก็คือเจ้าน้องต้นนี้นะครับ นี่นะ นี่นะ นี่นี่ก็คือกวักพระพรหมใบยาวนะครับนะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือกวักพระพรหมป่านะครับ ซึ่งตอนนี้กวักพระพรหมป่าก็มีการด่างลายแบบ หินอ่อน marble มีลายวากิว มีลายอาราโบ ซึ่ง มันก็สวยงามอยู่นะ เดี๋ยวนะ ผมให้เขาดูของผมเลย ผมมีตัวอย่างอยู่นะครับ นี่นี่ก็คือ นี่นะ กวักพระพรหมป่าด่างก็จะมีลักษณะลำต้นแบบนี้นะ เป็นลำต้นแบบนี้ แล้วก็มีรูปลักษณะใบคือแบบนี้นะ อ่าก็จะเห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม อ่าแล้วก็มาคุยกันถึงวันนี้ในหัวข้อก็เป็นยังเป็นเจ้าน้องต้นนี้อยู่นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เป็นพืชในตระกูลล้มลุกนะครับท่านผู้ชมมีอายุหลายปี นะต้องบอกกันอย่างนี้พื้นที่ที่แบบน้องขึ้นเนี่ยครับตามธรรมชาติคือพื้นที่ตามเชิงเขาตามป่า เอ่อเขาเรียกอะไรนะป่าชื้นเนาะป่าชื้นป่าที่แบบมีความชื้นสูงนะ อ่านะครับนี่นะ ก็คือน้องจะอยู่ในในถ้าตามธรรมชาติน้องที่พบเจอ สำหรับนะครับวัสดุปลูกนะครับน้องก็จะชอบวัสดุปลูกที่มีความร่วนซุย เก็บกักความชื้นได้ดีแต่น้องจะไม่ชอบแฉะเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ของพืชมันจะไม่ค่อยชอบแฉะหรอกครับนอกจากตระกูลพวกโคโลคาเซียเนาะนะ อ่าสำหรับแดดนะครับที่น้องชอบคือแดดรำไรนะครับ คือเลี้ยงใต้ต้นไม้ใหญ่หรือว่าเลี้ยงใต้สแลน สาเหตุก็เพราะว่าน้องเป็นพืชป่าซึ่งอยู่ในป่า เอ่อเย็นอยู่แล้วป่ารกเย็นคือป่าที่มีต้นไม้แออัดยัดเยียดนะครับแล้วจะพรางแสงให้น้อง เราก็เลย ต้องเลี้ยงน้องนะครับให้เหมือนกับธรรมชาติของน้องที่สุดเนาะเพื่อน้องที่จะได้ โตขึ้นมาแบบสวยงามแบบนี้ อ่าครับสำหรับวิธีการแยกขยายพันธุ์นะครับ ก็ทำกันง่ายๆเลย คือแยกต้นหน่อจากต้นแม่เขาออกมาปลูกออกมาชำกันนั่นเอง อ่าตอนคือต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ย น้องเป็นไม้สายมู เพราะว่าอีกชื่อหนึ่งของน้องก็คือ เอ่ออยู่ในเป็นว่านางกวักที่อยู่ในระดับแบบชั้นครูชั้นอ๋องคือแบบว้าวนะแบบมัน คือแบบ มูแล้วเป็นแบบคิงมูอะไรอย่างเงี้ยอ่านึกออกไหมก็คือแบบพวกสายมูแล้วก็ตัวนี้คือคิงมูในระดับบนๆนะเขาก็เลยเรียกว่าไม้ มงคลชั้นครูนั่นเอง สำหรับนะครับความเชื่อเนาะก็คือ คนโบราณนะครับบางคนส่วนใหญ่ ว่าปลูก น้องกวักเนี่ยครับ นะกวักพระพรหมเนี่ย จะช่วยนะครับเสริมในเรื่องของโชคลาภ โดยเฉพาะสายเสี่ยงดวงทางตัวเลขนี่ แนะนำนะครับต้องมีนะพ่อจ๋าแม่จ๋านะ มันเป็นไม้มงคลเสริมดวงทางโชค ทางลาภทางสายของตัวเลขแต่ต้องบอกไว้นะครับว่า โปรดใช้พิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะเพราะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แถมยัง ช่วยในเรื่องของความว่าเมตตามหานิยมเข้าไปอีก อ่าเป็นยังไงคือแล้วปลูกแล้วจะทำให้แบบบ้านที่เราอยู่อาศัย คนในครอบครัวของเรานะ มีความเป็นสุขร่มเย็นอีกโอ้โหหลายช่วยเสริมหลายทางมากเลยนะแถมยังช่วยให้เจริญหน้าที่เจริญก้าวหน้านะครับในหน้าที่การงานในการค้าขายของเราอีกต่างหากว่าเป็นไงอะไรทำไมน้อง ช่วยหลายเรื่องจังเลยเนี่ยอ่า แถมยังไม่พอนะยังช่วยปกปักปกป้องนะครับคุ้มครองจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้กับ เรานะคนปลูกแล้วก็สมาชิกของคนในบ้านอีกต่างหาก โอ้โหเป็นยังไงครับ คือเป็นไม้สายมูชั้นครูจริงๆเนื่องจากชื่อก็คือพระพรหมเนาะซึ่งเป็นเทวดาที่อยู่บนสวรรค์ของเรานั่นเอง นะครับก็เลยแบบ มีช่วยหรือเสริมมากมายจนแบบ อยากให้นะครับท่านผู้ชมนะครับพ่อจ๋าแม่จ๋าพี่ป้าน้าอา เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็จะได้ไปเพาะไปหาไปนำมาปลูกกันนะครับ อ่าแต่ผมต้องบอกก่อน ว่า สำหรับน้องกวักพระพรหมใบยาวเนี่ยนะครับ ก็จะมี แบบ หลายสายพันธุ์เหมือนกันนะ ก็คือจะมีกวักพระพรหมแบบธรรมดาเนาะ ของบ้านเราอะไรมีกวักพระพรหมอินโด ซึ่ง ก็จะเป็น พื้นเขียวๆหม่นๆมีลายเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้คือตัวด่าง ซึ่ง สวยงามมากก็จะมีราคาสูงขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็ยังเป็นราคาหลักร้อย กระถางใหญ่ๆอาจจะอยู่ที่ราคาแค่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เท่านั้นนะครับ สามารถไปเลือกหาเลือกซื้อเอามาปลูกเสริมโชคเสริมดวงกันได้แล้วนะครับ อ่าสำหรับสุดท้ายนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับ พ่อจ๋าแม่จ๋าหรือว่าคนที่เข้ามาวงการต้นไม้ใหม่ๆเพราะใจรักเพราะใจชอบ นะครับ ก็จะได้รู้จักวิธีการดูแลน้องวิธีการขยายพันธุ์น้องเนาะแล้วก็ความ ปังความมูของน้องไปอีกต่างหากอ่าครับ สุดท้ายนี้นะครับ ต้อง อยากให้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านนะครับพ่อจ๋าแม่จ๋านะครับ พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพกันนะครับ ดูแลสุขภาพกันให้ดี อย่าได้เจ็บ อย่าได้ไข้ อย่าได้จน ขอให้เงินไหลมาเทมา เต็มบ้าน เต็มกระบุง เต็มยุ้ง เต็มฉางกันนะครับ สวัสดีครับ